แอมมาถอดอุปกรณ์แล้วนะคะ ถือว่าไวมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยทั้งฟันข้างล่างนะคะแล้วก็ข้างบนเนี่ยเข้าที่แล้วนะแล้วที่สำคัญนะคะ ไม่เจ็บเลยแนะนำเลยนะคะว่าถ้าใครที่อยากจัดฟันนะคะ แบบรวดเร็วนะคะ แล้วก็ฟันสวยเนี่ยแนะนำเลยนะคะกับ Fastbraces ค่ะ
อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าในแค่ครั้งที่สามเนี่ยฟันที่เคยห่างกันก็ชิดเรียงกันแบบสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วก็คุณหมอให้ดูภาพถ่ายจากครั้งแรกที่มาที่มาเจอคุณหมอเลยที่สภาพฟันแบบยับเยินมากโอ้มันต่างกันลิบลับราวฟ้ากับดินเลยนะครับในในส่วนของครั้งเนี้ยโอ้โหฟันเรียงกันดีมากแล้วก็ชิดกันได้อย่างมากขึ้นนะครับ happy มากเลยสำหรับมาเจอในคุณหมอในครั้งที่สามรู้สึกว่าฟันเรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับโดย ถ่ายรูปเช็คออกมาปุ๊บไม่ว่าจะรูปหน้าหรือว่าการยิ้มเนี่ยจะมีมีพัฒนาการที่ดีขึ้น
เอ่อทำไมต้องจัดฟันกับ fastbraces จริงๆเราเพราะความไวล้วนๆเลยบางทีเราจัดได้ภายใน สาม เดือน แล้วก็อย่างเคสที่เขาว่ายากคุณหมอวินิจฉัยว่าเคสนี้ต้องผ่าตัด fastbraces สามารถจัดการให้ได้แบบไม่ต้องผ่าตัดค่ะ
เราก็คือตกใจมากว่าภายใน หกสิบ วันฟันนินเรียงได้ขนาดนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเห็นช่วง before แล้วเนาะว่าฟันนินยื่นแล้วก็แบบเรียงสเปะสปะมาก แต่ตอนนี้คือแบบ นินกล้ายิ้มได้แบบเต็มที่แล้วนะคะ ก็ถ้าใครนะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับฟันที่แบบว่าจะต้องผ่าตัดต้องมีเคสที่ต้องแบบยากๆอะค่ะ ยังไงนินแนะนำว่าให้ลองมาปรึกษากับทาง Fast Brace ดูก่อนทาง Fast Brace ช่วยได้นะคะ
จะบอกว่าคือรู้สึกว่าแบบส่องกระจกแล้วมีความสุขมากเพราะว่าฟันคือเรียงตัวกันสวยมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เร็วมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ชอบฟันตัวเองมากค่ะ อยากยิ้มตลอดเลย
ฝากถึงใครที่กำลังจะจัดฟันนะครับท็อปแนะนำเป็นระบบ fastbraces เลย เพราะว่ามันไม่เจ็บเลยทุกคน คือรู้สึกติดติดฟันครั้งแรกคือติดเครื่องมือครั้งแรกคือรู้สึกไม่เจ็บ แล้วก็รู้สึกว่าฟันอ่ะมันน่าจะเข้าเร็วเพราะคุณหมอบอกว่ามันใช้เวลาจัดฟันแป๊บเดียวเอง ฟันก็สามารถเข้ารูปสวยงามได้แล้วนะจ๊ะ
ไม่อยากจะพูดเลยว่าฟันมันเข้ารูปเร็วมาก เมื่อกี้คุณหมอเอา ตัวโมของฟันตอนก่อนจัดมาเทียบให้เราดูอะพอไปเทียบกับโมแล้วเฮ้ยไอ้เขี้ยวเราอะที่มันยื่นอะมันเข้ามาเร็วมาก เพิ่งจะสามเดือนเองนะถ้าเราจำไม่ผิดนะสามเดือนนิดๆเขี้ยวมันเข้ามาแล้วค่ะทุกคนฟันหน้าเริ่มแบบเป็นระเบียบเร็วจริงๆเรื่องเร็วนี่ยอม fastbraces จริงๆสมชื่อเขาจริงๆนะคะ
จัดฟันรูปแบบนี้ ผมใช้เวลาแค่ สี่ เดือนนะครับ ในการที่จะขยับฟันให้เข้ามาค่อนข้างจะใกล้ความเป็นจริงแล้วครับ ตอนนี้ก็อย่างที่คุณหมอแจ้งมา มันไม่น่าจะเกิน หนึ่ง ปี ก็น่าจะเป็นไปตามที่ต้องการแล้วครับ รู้สึก happy มากเลยครับ
แล้วทีนี้หนูได้มาเจอ fastbraces ที่ My Dent นะคะ คือคุณหมอแบบใจดีมาก พูดดีมากๆนะคะ แล้วก็แนะนำเราในหลาย ๆ อย่างนะคะ ว่ามันไม่ต้องถอนฟัน มันไม่ต้องปักหมุด แค่ติดเครื่องมือก็คือจบใช้เวลาไม่ถึงปีตามที่คุณหมอเคลมจริงๆค่ะ
การจัด fastbraces นี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ของคนที่ต้องการย่นเวลาในการจัดฟันนะคะ ก็คือขอแนะนำการจัดฟันนี้คือแบบช่วยย่นเวลาเราได้จริง ๆ แล้วก็ เป็นทางเลือกใหม่ที่วัยรุ่นอย่างเราควรเลือกนะคะ
สำหรับหลายๆคนนะครับที่ กำลังมีปัญหาเหมือนผมนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบฟันล่างคร่อมบนหรือ edge to edge แล้วแบบขากรรไกรยื่นอะไรเงี้ยผมอยากจะแนะนำว่าให้มาลองเทคโนโลยีที่เรียกว่า fastbraces ดูเผื่อเป็นทางเลือกสำหรับทุกๆคนว่าเฮ้ยมันมีวิธีนี้อยู่บนโลกใบนี้นะ ตอนนี้โลกมันแบบ ห้าจุดศูนย์ แล้วอะมันไปไกลแล้วอะมันไม่ได้มีเทคโนโลยีแค่แบบ ผ่าตัดอย่างเดียวนะ มันก็มีเทคโนโลยีอื่นที่ออกมาเรื่อยๆ สามารถติดตามได้ทั้งใน ไอ จี Facebook หรือว่าช่องทางทาง ไลน์ แอดก็ได้ ทักเข้าไปถาม ทักเข้าไปปรึกษาได้เลยครับ พี่ๆทุกคนยินดีให้คำปรึกษาและยินดีตอบทุกคนแน่นอนครับ